มันเป็น
เออดีพี่น้อง อันข่อยใส่เสื้อผู้นี้มาไหม พี่พลอยว่าใครนะ พี่พลอย ใครนะ
สาวน้อย
มันบอกว่าจั่งซี้แหละ ฮะ ย่าทวด ว่าซั่นวะ ก็ใส่เสื้อบักกะแลงมาแหมพี่น้อง ค่ะ
แล้วอะ
พัชรพร ป้าเขียว สวัสดีค่ะ สิริพร กินก่อน ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้นะ ห้ามทำนะ น้องพลอยห้ามทำที่น้องเด็ดขาด ยายเพิ่งสระผมให้เมื่อกี้เนี่ย น่ารักสุดเลยอะ ปั๊บ กินแต่ไส้มันมานี่แม่ มัน พอมันมันแล้วปุ๊บ มันจะกดไม่ไปเลยนะ โทรศัพท์ยาย เลิกเล่นได้แล้ว พาไปงานแต่งมาพี่น้องเอ้ย ความดันข่อยขึ้นคักๆ แบบนี้ ไปไล่ไก่น้อยอ้อมงานเพิ่นอยู่ <laughs> อันไก่น้อยแม่หนึ่งอยู่หั่นประมาณจัก 20 ตัวนี่แหละ แล่นหน้าบ้านเฮียนสามหลังข่อย โอ้ย ไหวบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว มาเมียเหรอข่อยว่า มาอยู่เฮียนเจ้าของดี อย่าให้มันทิ้งใส่หน้ากระจกยาย โทรศัพท์ยายสิ เปื้อนหมดแล้วน้องเพชรจ๋า หน้าโทรศัพท์ยายอะ มือก็มัน โอ้โห เปื้อนหมดแล้วค่ะ กำลังดื้อ <laughs> นี่ สุดยอดเลยไก่ ไปแฮงๆ ซะละ ข่อยย้านหลานข่อยเจ็บ ข่อยย้านหลานข่อยเป็นแผล ข่อยก็ฟ้าว บ่ไหว ยายนางก็บ่อยู่ซะละ เอาผู้เดียว กลับ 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 กลับสนอก ออกมาหารถซาเล้งบ่เห็น ตอนไปขี่ซาเล้งไป แม่ยายนางเอาซาเล้งไปบ้านโศกบัดนี้
หนูขี่คันใหม่อ่ะ
รถขี่คันใหม่ให้แม่เต้นมาส่งอ่ะ
มันต้องมาส่งอีก
มานี่ อันซุมหมอลำ หมอลำซิ่งก็มีเด้ มื้อนี้เพิ่นเอาหมอลำซิ่งเพิ่นแต่งงาน หมอลำซิ่งก็ม่วนอยู่พุ้น เสียงตึมๆ อยู่ นี่บ่เห็นหยังนำเขาข่อย โอ้ย ตอนนี้มันบ่ฟังเลยเห็นไหม บัดนี้คนกะถึงอยากมาอยากถ่ายรูปบัดนี้ จักเป็นหยังแล้ว โอ้ย มาพี่ <laughs> ข่อยว่า ความดันขึ้นคักๆ แบบนี้ บ่มีก็สิมีมื้อนี้ล่ะ
One, two,
อ่ะ แดงอ่ะ
One.
ให้แดงหน่อยลูก
แดง
ยื่นให้แดง
แดง
จ๋า
แดงมาให้หนูเลย
จ๋า
อยากนอนอ่ะ
เหรอลูก มือก่อนค่ะ
อยากนอนจัง
หนูอยากนอนจังเลยเหรอคะ เก่งมากลูก มา ยายจะมัดอู่ให้